Private Credit คืออะไร ในปัจจุบันสินทรัพย์ทางเลือกเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการลงทุนที่น่าสนใจที่สามารถสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอ พร้อมโอกาสในการรับผลตอบแทนสูง ดังเช่น Private Credit รู้จักกับ Private Credit การลงทุนทางเลือกที่น่าสนใจ Private Credit ขยายตัวอย่างรวดเร็ว หลังวิกฤตการเงินโลก เมื่อธนาคารกลางปรับเกณฑ์และมาตรฐานการปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ให้สูงขึ้น ส่งผลให้ธนาคารพาณิชย์มีมาตรฐานการปล่อยกู้ที่เข้มงวดขึ้น และลดกิจกรรมการปล่อยกู้ลง จึงเป็นการสร้างโอกาสสำหรับผู้ให้กู้ที่ไม่ใช่ธนาคาร เข้ามาปล่อยกู้แทน โดยมีความยืดหยุ่น ความรวดเร็วในการดำเนินการ และการค้ำประกันเงินทุน Private Credit เป็นการให้กู้ยืมเงินโดยตรงแก่บริษัท โดยผู้ให้กู้ไม่ใช่ธนาคาร อัตราดอกเบี้ยของตราสาร Private Credit เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัว มีหลักประกัน รวมทั้งตั้งเงื่อนไขเฉพาะ เพื่อป้องกันการเสียผลประโยชน์และลดความเสี่ยงของผู้ให้สินเชื่อ เปรียบเทียบความต่างระหว่าง Private Credit กับตราสารหนี้ทั่วไป Private Credit ช่วยให้บริษัทต่างๆ สามารถเข้าถึงเงินทุนได้โดยตรงและมีประสิทธิภาพ โดย Private Credit จะให้ผลตอบแทนที่น่าดึงดูดในรูปแบบอัตราดอกเบี้ยลอยตัว และเพิ่มการคุ้มครองนักลงทุนผ่านเงื่อนไข สัญญาพิเศษ ซึ่งจะแตกต่างจากตราสารหนี้ทั่วไปที่ซื้อขายในตลาดที่มักให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่า แต่มีสภาพคล่องที่สูงกว่า ความน่าสนใจของ Private Credit Private Credit ให้ผลตอบแทนสูงเมื่อเทียบกับความเสี่ยง ทำให้ Private Credit มีความโดดเด่นเมื่อเทียบกับตราสารหนี้ประเภทอื่น ๆ เช่น Investment Grade Bond ไปจนถึง High Yield Bond แต่ทั้งนี้เพื่อให้ได้ผลการลงทุนที่ดี ต้องเน้นกระบวนการคัดเลือก Private Credit ควบคู่ไปกับการบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสม โดยผู้เชี่ยวชาญการลงทุนที่มีประสบการณ์ ประเภท Private Credit เราสามารถจัดลำดับความเสี่ยง การได้รับชำระหนี้ และการได้รับผลตอบแทนตามลำดับดังนี้ Senior Secured Debt การปล่อยกู้โดยตรงให้กับบริษัทต่างๆ แบบมีหลักประกัน ส่วนใหญ่จะเป็นการปล่อยกู้แบบลอยตัว โดย Senior Secure แบบ First Lien จะเป็นหนี้ที่มีสิทธิ์ได้รับชำระคืนเป็นอันดับแรก หลังจากผู้ออกผิดนัดชำระ Unitranche Debt เป็นตราสารหนี้ที่มีการผสมโครงสร้างระหว่าง Senior Debt กับ Subordinate Debt Subordinate Debt เป็นตราสารหนี้ด้อยสิทธิ์ที่มีความเสี่ยงสูงกว่า Senior Debt และไม่มีหลักประกัน Mezzanine Debt เป็นการปล่อยกู้ที่มีโอกาสในการเปลี่ยนเป็นทุนในภายหลังหากเข้าเงื่อนไขที่ตกลงไว้ ข้อจำกัดและความเสี่ยงของ Private Credit สภาพคล่องต่ำกว่าตราสารทั่วไปที่ซื้อขายในตลาด และไม่สามารถซื้อขายได้ในตลาดรอง ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนที่สามารถลงทุนได้ในระยะยาว แต่ปัจจุบันมีกองทุนประเภท Semi-Liquid ที่ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับนักลงทุน เป็นสินเชื่อภาคเอกชน จึงมีความเสี่ยงด้านเครดิต และโอกาสการผิดนัดชำระหนี้ นักลงทุนจึงควรลงทุนผ่านผู้จัดการสินทรัพย์ที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ลงทุนใน Private Credit ที่มีกระบวนการในการคัดเลือกบริษัทที่มีคุณภาพดี มีการกระจายลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม รวมถึงมีการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ การลงทุนใน Private Credit จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุน เพื่อโอกาสเพิ่มผลตอบแทน และกระจายความเสี่ยงของผู้ลงทุน เหมาะสมกับการลงทุนระยะยาว การลงทุนใน Private Credit เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมาก มีสภาพคล่องที่ต่ำกว่าการลงทุนโดยทั่วไป นักลงทุนจึงต้องศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบ พิจารณาผลตอบแทน ความเสี่ยง และทำความเข้าใจก่อนการลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน